ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ประจำเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนของชาวราศีกันย์ก็คือดาวพุธนะครับปัจจุบันนี้ดาวพุธของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนของราศีมังกรซึ่งมีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนและภพเรือนนี้เป็นภพเรือนแห่งปุตตานะครับเพราะฉะนั้นการที่ดาวพุธของคุณอยู่ในภพปุตตะจึงทำให้ชาวราศีกันย์นะครับมีเกณฑ์การที่คุณอยากจะริเริ่มสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นหรือมีแรงมีไฟนะครับที่อยากจะหาสิ่งอะไรใหม่ๆเข้ามาสู่ตัวเองนะครับแต่เนื่องด้วยอิทธิพลของการที่อยู่ในเรือนของเสาร์ครับส่งให้ชาวราศีกันย์นะครับมีความทุกข์เกิดขึ้นเช่นเดียวกันหรือความอึดอัดกดดันอะไรบางอย่างตามนิสัยของเสานะครับก็คือส่งผลให้ดาวพุธของคุณมีความอึดอัดและความกังวลความกดดันอยู่ในตัวเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นการที่ดาวพุธของคุณอยู่ในเรือนของเสาจึงส่งผลให้ชีวิตของคุณในช่วงเวลาตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่9มีนาคมเป็นลักษณะของการที่กดดันอึดอัดจากอิทธิพลของการบีบคั้นอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับทำให้ครับชาวราศีกันย์นะครับรู้สึกอึดอัดเกิดขึ้นนั่นเองครับแต่นะครับหลังจากวันที่9มีนาคมเวลา 02:05 น.ครับดาวพุธของคุณจะยกออกไปจากเรือนของเสาเข้าไปสู่ในเรือนของพระราหูดาวพุธของคุณไปอยู่ในเรือนของคู่ศัตรูครับจึงส่งผลให้ชาวราศีกันย์นะครับมีความอึดอัดยิ่งกว่าตอนที่อยู่ในเรือนของเสาอีกนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมาอยู่ในเรือนของคู่ศัตรูอย่างพระราหูแล้วก็ทำให้ตัวตนของคุณนะครับรู้สึกว่ามีศัตรูอยู่รอบข้างมีคนรอบข้างที่ไม่ค่อยคิดไม่ค่อยดีกับคุณหรือคุณรู้สึกว่าคุณถูกเอารัดเอาเปรียบเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับตามอิทธิพลของภพราหูเรียกว่าราหูก็คือเรื่องราวของการโดนเอารัดเอาเปรียบเกิดขึ้นหรือว่ามีเกณฑ์การที่เจอคนไม่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของคุณหรือระวังนะครับมีเกณฑ์การที่จะต้องพบเจอกับเรื่องราววิวาทหรือเกณฑ์การที่ทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้ด้วยช่วงเวลาที่ดาวพุธมาอยู่ในเรือนของราศีกุมนะครับบอกได้เลยว่าช่วงเวลานั้นคุณจะมีอารมณ์ที่รู้สึกว่าควบคุมไม่ค่อยอยู่หรือมีอารมณ์ที่ค่อนข้างโมโหร้ายเลยทีเดียวตามอิทธิพลของดาวราหูและตามอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูที่มาอยู่ร่วมกันนั่นเองครับแต่ก็ยังดีนิดนึงนะครับที่ดาวพระราหูนะครับเจ้าเรือนของราศีกุมนะครับไปอยู่ในเรือนของราศีพฤษภและได้ตำแหน่งเป็นเพียงแค่นิดครับจึงส่งผลให้เรียกว่ายังอ่อนแออยู่ยังอ่อนแรงอยู่ยังสู้อิทธิพลหรือพลังงานของดาวพุธไม่ได้ครับเพราะว่าดาวพุธในตำแหน่งนี้นะครับยังได้ตำแหน่งเป็นจุลจักรและก็เทวีโชคด้วยครับขณะที่ดาวพระราหูนะครับของคุณนะครับได้ตำแหน่งเป็นเพียงแค่นิดนะครับและยังอยู่ในภพเรือนที่เรียกว่าภพเรือนดีๆหรือภพเรือนสุภะนะครับจึงทำให้เรียกว่าดาวพระราหูคุณโดนสะกดเอาไว้นะครับจึงทำให้ตัวตนของคุณไม่ได้กดดันและสักเท่าไหร่หรือถ้ามีอุปสรรคเข้ามาหรือศัตรูเข้ามาคุณจะสามารถฝ่าฟันและก็ชนะศัตรูไปได้อย่างแน่นอนนั่นเองครับซึ่งดาวพุธของคุณนะครับจะอยู่ในภพเรือนของราศีกุมนะครับจนถึงเพียงแค่วันที่26มีนานะครับเพราะหลังจากนั้นครับวันที่26มีนาเวลา 13:40 45 นาทีนะครับดาวพุธจะยกออกจากราศีกุมแล้วก็เข้าไปสู่ในเรือนของราศีมีนแต่การที่ดาวพุธของคุณอยู่ในเรือนราศีมีนนะครับได้ตำแหน่งเป็นเพียงแค่ปลาและก็นิดนะครับเพราะฉะนั้นการที่ได้ตำแหน่งเป็นเพียงแค่ปลาและนิดส่งผลให้ดาวพุธของคุณหรือว่าชาวราศีกันย์นะครับมีลักษณะของการที่อ่อนแออ่อนแรงหมดไฟเกิดขึ้นได้มากเลยทีเดียวเพราะเรียกว่าดาวพุธณตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่อ่อนแอที่สุดในจักรราศีทั้งหมดเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับเพราะฉะนั้นการที่ดาวตัวตนของคุณอยู่ในภพเรือนของราศีมีนในช่วงเวลานี้ตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคมครับอยู่ๆไฟหมดครับไฟมอดครับอยู่ๆคุณก็จะหมดแรงหมดไฟหรือหมดพลังงานไปดื้อๆครับเพราะฉะนั้นครับหลังจากวันที่ 26 มีนาคมนะครับจะต้องระมัดระวังนะครับเกี่ยวกับในเรื่องสภาวะจิตใจให้ดีๆเพราะว่าอยู่ๆคุณก็จะเฟลไปดื้อๆหรือว่าอยู่ๆก็จะมีจิตใจที่ห่อเหี่ยวไปซะดื้อๆซะอย่างนั้นเลยทีเดียวครับต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของการเงินของชาวราศีกันย์กันบ้างครับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีกันย์ก็คือดาวศุกร์นะครับปัจจุบันนี้ดาวศุกร์ของคุณนะครับโคจรไปอยู่ในภพเรือนของพระราหูเรียกว่าการที่ดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งเป็นอุจจวิราชครับหรือเรียกว่าตำแหน่งที่เข้มแข็งก่อนที่จะขึ้นเป็นมหาอุดนั่นเองจึงส่งผลให้ดาวศุกร์ของคุณมีพลังงานเกิดขึ้นอย่างสูงเลยทีเดียวการเงินของคุณมีเกณฑ์การได้เงินก้อนใหญ่เกิดขึ้นนะครับแม้ว่าภพเรือนนี้จะเป็นภพเรือนของอริหรือศัตรูก็ตามครับแต่อย่างน้อยๆก็คือคุณก็ยังมีกำลังที่ได้เงินมาก้อนใหญ่เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่นะครับการที่อยู่ในเรือนอริคุณก็ต้องระมัดระวังเกณฑ์การเสียเงินก้อนใหญ่ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะว่าอริก็คือปัญหาเกี่ยวกับหนี้สินอริก็คืออยู่ๆคุณต้องมีเกณฑ์การเสียเงินไปแบบที่คุณไม่คาดคิดหรือจำยอมต้องเสียไปแบบที่ไม่อยากจะเสียนั่นเองครับเพราะฉะนั้นจุดนี้ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันว่าคุณมีเกณฑ์การเสียเงินก้อนใหญ่ให้กับคู่ศัตรูหรือว่ามีเกณฑ์การเสียเงินก้อนใหญ่ไปกับการชดใช้ภาวะหนี้สินเกิดขึ้นได้ครับซึ่งดาวศุกร์ของคุณนะครับจะอยู่ในภพเรือนของราศีกุมนะครับจนถึงวันที่ 19 มีนาคมครับเพราะว่าหลังจาก 19 มีนาคมดาวศุกร์จะยกออกไปจากเรือนของราศีกุมแล้วก็เข้าไปสู่ในราศีมีนได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดครับเรียกได้ว่าในช่วงจังหวะนั้นเวลานั้นแหละครับที่อยู่ๆนะครับการเงินของคุณนะครับจะพุ่งสูงขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวคุณมีเกณฑ์การได้เงินก้อนใหญ่อย่างแท้จริงแล้วก็ได้มาแบบว่าเก็บอยู่ด้วยนะครับคราวนี้ไม่เหมือนครั้งที่แล้วครับได้มาก้อนใหญ่ก็จริงแต่ก็มีเกณฑ์การเสียเงินก้อนใหญ่ด้วยเช่นกันแต่ตอนนี้นะครับเมื่อดาวศุกร์นะครับมาอยู่ในเรือนของมหาอุดนะครับเรียกได้ว่ามีเกณฑ์การได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตเกิดขึ้นนะครับมีเกณฑ์การที่คุณจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการเงินของคุณเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันตามอิทธิพลของตำแหน่งของดาวศุกร์ที่ประสบความสำเร็จนะครับจึงส่งผลให้ชาวราศีกันย์ในช่วงเวลานี้ถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับการเงินก้อนใหญ่ก้อนโตก็จะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้สูงเลยทีเดียวครับและการที่ดาวศุกร์เข้ามาในเรือนของราศีมีนนะครับจะส่งผลช่วยนะครับขับให้ชาวราศีกันย์นะครับก็คือดาวเจ้าเรือนตัวเองนะครับที่อ่อนแออยู่แล้วเป็นนิดเป็นปลาอยู่ๆก็ได้อิทธิพลของการที่ดาวศุกร์เป็นมหาอุดช่วยครับฉุดขึ้นมาให้มีตำแหน่งที่เข้มแข็งกำลังกายกำลังใจ ก่อเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นครับช่วงเวลานั้นครับชาวราศีกันย์จะรู้สึกว่ามีไฟเกิดขึ้นกว่าเดิมครับเพราะฉะนั้นการที่แม้ว่าณตำแหน่งนี้ของราศีกันย์นะครับจะเป็นตำแหน่งที่เสียก็ตามคือเป็นนิดเป็นปลาแต่เนื่องด้วยอิทธิพลของดาวคู่ธาตุเข้ามาช่วยคือดาวพุธกับดาวศุกร์นะครับเป็นดาวคู่ธาตุน้ำนั่นเองมาช่วยซึ่งกันและกันส่งผลให้ชาวราศีกันย์มีพลังการขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นได้ครับผมต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของการงานของชาวราศีกันย์กันบ้างครับดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีกันย์เป็นดาวดวงเดียวกับดาวตนุของชาวราศีกันย์นะครับเรียกได้ว่าดาวตนุรักษ์ของคุณก็คือดาวพุธและดาวเจ้าเรือนการงานของคุณก็คือดาวพุธอีกนะครับเพราะฉะนั้นการงานของคุณนะครับจะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าช่วงเวลาตั้งแต่ตอนอยู่ในภพเรือนของราศีมังกรนะครับเรียกได้ว่าช่วงเวลานั้นอยู่ในเรือนของดาวพระเสาร์จึงกดดันครับเกี่ยวกับการงานของคุณเกิดขึ้นนะครับแต่นะครับหลังจากที่บอกไปนะครับว่าดาวพุธของคุณจะยกออกมาในวันที่ 9 มีนาคม เข้าไปสู่ในเรือนของราศีกุมภ์อยู่นะครับในเรือนภพอริยังไม่พอครับยังอยู่ในเรือนของคู่ศัตรู ซึ่งมีดาวราหูเป็นคู่แค้นอยู่ด้วย จึงส่งผลให้มีเกณฑ์การที่การงานของคุณจะมีการแตกหักเกิดขึ้น จะมีเรื่องราวของการวิวาทเกิดขึ้น หรือว่ามีเกณฑ์การที่เรียกว่ามีคู่ขัดแย้งกันเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานของคุณนะครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลานั้นจะเป็นการงานที่ค่อนข้างจะมีความขัดแย้งกันการงานจะคาดหวังอะไร ก็มักจะไม่ได้ดั่งใจและก็ไม่ประสบความสำเร็จช่วงเดือนนี้ครับไม่เหมาะกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับการงานของคุณทั้งสิ้นนะครับเพราะมันมีจุดที่สะดุดอยู่มันมีจุดที่ติดขัดอยู่ตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงปลายเดือนเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับเพราะฉะนั้นรอคอยไปนิดนึงนะฮะการงานในเดือนมีนาคมนี้ยังไม่ใช่เวลาของคุณการงานในเดือนมีนาคมนี้ยังเป็นจุดที่คุณจะต้องแก้ไขแล้วก็ต้องฝ่าฟันไปอีกเยอะเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับซึ่งนะครับการงานของคุณนะครับจะมีจุดที่จะโล่งขึ้นนะครับในวันที่ 26 มีนาคมเมื่อดาวพุธของคุณยกเข้าไปสู่ในเรือนของราศีมีนแม้ว่าจะได้ตำแหน่งเป็นประและก็นิดก็ตามนะครับแต่อย่างน้อยๆก็อยู่กันกับดาวคู่ธาตุนะครับก็คืออยู่ร่วมกันกับดาวศุกร์นั่นเองครับแล้วก็อยู่ในเรือนคู่ธาตุน้ำด้วยครับจึงส่งผลที่ดีเกิดขึ้นครับเพราะอย่างน้อยราศีมีนก็เป็นราศีของธาตุน้ำอีกนะครับเพราะฉะนั้นเรียกว่าดาวธาตุน้ำนะครับพุธธาตุน้ำศุกร์ธาตุน้ำอยู่ในเรือนธาตุน้ำครับส่งเสริมกันเป็นอย่างดีแก้ความเป็นนิดเป็นประเกิดขึ้นได้เยอะเลยทีเดียวก็ว่าได้ในช่วงเวลานั้นครับซึ่งต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของดาวความรักของคุณกันบ้างครับสำหรับดาวเจ้าเรือนความรักของคุณนะครับก็คือดาวพฤหัสครับปัจจุบันนี้ดาวพฤหัสของคุณโคจรไปอยู่ในภพเรือนของราศีมังกรเรียกได้ว่าการที่พฤหัสของคุณนะครับไปอยู่ในภพเรือนมังกรอึดอัดกดดันอยู่ครับการเริ่มต้นนะครับมีเกณฑ์การเริ่มต้นได้นะครับแต่ว่าการเริ่มต้นนั้นค่อนข้างจะเป็นการเริ่มต้นที่ค่อนข้างยากลำบากและค่อนข้างจะมีอุปสรรคปัญหา และก็ความทุกข์ให้คุณต้องเครียดให้คุณต้องกังวลเกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่ๆของคุณนั่นเองครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังโสดอยู่ยังไม่เหมาะไม่ควรในเดือนนี้ที่คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆส่วนสำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้วบอกได้เลยครับว่าในเดือนนี้อาจจะอึดอัดอาจจะกดดันเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับเพราะไม่เพียงแค่ว่าในช่วงระหว่างวันที่1ถึงวันที่29ครับดาวพฤหัสของคุณอยู่ในเรือนของเสาร์กดดันแล้วไม่พอแต่หลังจาก29มีนาคมครับดาวพฤหัสของคุณนะครับจะยกออกมาจากเรือนมังกรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีกุมซึ่งมีดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนซึ่งจริงๆแล้วพฤหัสของคุณมีกำลังที่เข้มแข็งหรือพ้นจากอิทธิพลของการเป็นนิจหรือเรียกว่าต่ำต้อยด้อยค่าก่อนหน้านั้นนะครับแต่การที่อยู่ๆพฤหัสมาอยู่ในภพเรือนของอริอยู่ๆครับแม้ว่ามันจะมีเรื่องราวของการที่จะทำให้ชีวิตคู่ของคุณราบรื่นขึ้นแม้ว่าคู่ของคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตของเขามากขึ้นกว่าเดิมแต่มันก็ยังเป็นลักษณะของการที่มีเรื่องราวการขัดแย้งอยู่การไม่เข้าอกไม่เข้าใจเกิดขึ้นอยู่ด้วยอิทธิพลของการที่ดาวพฤหัสของคุณมาอยู่ในภพเรือนของอรินั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับต้องบอกได้เลยครับว่าในเดือนนี้ทั้งเดือนครับค่อนข้างจะมีปัญหาจริงๆครับเกี่ยวกับความรักของชาวราศีกันย์แต่ทุกๆปัญหาของคุณนะครับยังไงก็สามารถแก้ไขไปได้เพราะอย่างน้อยๆครับดาวศุกร์ของคุณก็ยังโดดเด่นอยู่ในเรือนของราศีมีนนั่นเองครับจึงส่งผลให้ชีวิตของคุณยังมีจุดแห่งความสำเร็จอยู่เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีกันย์ประจำเดือนมีนาคมนี้ครับต้องบอกได้เลยครับว่าในเดือนมีนาคมนี้คุณจะมีจุดที่ค่อนข้างอึดอัดติดขัดอยู่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับแต่ในเรื่องราวดีๆก็มีให้คุณได้ชื่นอกได้ชื่นใจเช่นเดียวกันครับมันจะเป็นลักษณะของการที่อาจจะมีเรื่องราวทั้งจะต้องแก้ไขปัญหาและก็มีเรื่องราวดีๆสลับกันไปมาครับแต่ในเรื่องของความรักบอกได้เลยครับว่าค่อนข้างยากเลยทีเดียวและค่อนข้างที่จะทำให้คุณทุกข์ใจเลยทีเดียวครับในเดือนนี้คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้2คนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับ เล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ